ทำไมเราถึงดึงดูดคนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตนะครับ ผู้หญิงหลายคนเคยมีปัญหานี้ไหมว่าทำไมนะครับอุตส่าห์เลือกได้ดิบดีแล้วอยากได้คนซื่อสัตย์สุดท้ายก็ไม่ได้คนที่ซื่อสัตย์อยากได้คนใจดีสุดท้ายก็ได้คนใจร้ายนะครับแล้วก็วันนี้ก็มานั่งสงสัยว่าเอ๊ะทั้งที่ฉันก็เป็นคนที่โอเคนะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนใจดี แล้วก็เป็นคนดีทำไมถึงดึงดูดคนแบบนี้นะครับแล้ววันนี้ผมจะมีคำตอบให้นะครับข้อที่1นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ครับบางทีเราอาจจะถูกค่านิยมของสังคมนะครับถูกหลอกเอานะครับว่าเราต้องเลือกผู้ชายที่ประสบความสำเร็จบางทีการประสบความสำเร็จของเขาก็ไม่ได้มาจากความสามารถเขาจริงๆบางทีอาจจะมาจาก connection ของพ่อแม่นะครับหรือบางทีอาจจะมากับการที่เขาทำอะไรที่เป็นสีเทาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเราไม่ได้ดูที่ตัวตนข้างในของเขาเราไม่ได้ดูที่ความพยายามของเขาเราไม่ดูที่ความซื่อสัตย์ของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเวลาเราต้องการผู้ชายแบบไหนเราจะต้องดูที่คุณค่าของเขาซึ่งสำคัญคือเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรเช่นเราต้องการความซื่อสัตย์ไหมเราต้องการผู้ชายที่มีความพยายามไหมหรือเราต้องการผู้ชายที่เอาใส่เราไหมเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือพอเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะไปเลือกในสิ่งที่ไม่ใช่และสุดท้ายก็ทำให้เราผิดหวังนะครับเพราะนั้นสำคัญคือเราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราอยากได้แบบไหนแล้วก็การอยากได้ของเราอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญก่อนว่าอันไหนสำคัญที่สุดถ้าไม่มีอันนี้ห้ามเอาคุณสมบัติอื่นเข้ามานะครับข้อที่2ครับคือการแสดงออกภายนอกของเราไม่ได้สอดคล้องกับภายในของเรานะครับอย่างเช่นบางทีเราเนี่ยสร้างภาพออกมานะครับว่าเป็นคนใจดีเป็นคนอ่อนโยนครับแต่จริงๆเราเป็นคนที่ตรงๆแรงๆนะครับหรือเราแสดงออกมาว่าเป็นคนเก่งนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องการให้ผู้ชายมาอกเอาใจนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือการที่เราไม่แสดงสิ่งที่อยู่ข้างในของเรากับตัวตนข้างนอกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะดึงดูดผู้ชายผิดประเภทนะครับเพราะนั้นเวลาเราแสดงออกเป็นแบบไหนจากข้างในเราก็จะได้ผู้ชายที่ตรงกับสเปคเราครับอย่างเช่นถ้าเราแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อยากได้การดูแลเอาใจใส่จากผู้ชายเนี่ยภาพภายนอกของเราจะต้องเป็นภาพที่เหมือนกับว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็ไม่ได้เก่งเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดแสดงภายนอกว่าเราเป็นคนเก่งอะไรแบบเป็นคนประสบความสำเร็จแต่ลึกๆเราต้องการการเอาใจใส่เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะได้ผู้ชายที่แบบว่าไม่ได้ช่วยเหลือเรานะครับให้อิสระกับเราและสุดท้ายเราก็จะมานั่งน้อยใจทีหลังว่าเอ้ยทำไมแฟนฉันหรือสามีฉันเนี่ยไม่ยอม take care เอาใจใส่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสิ่งที่อยู่ข้างในกับสิ่งที่อยู่ข้างนอกมันต้องเป็นสิ่งเดียวกันและเราก็จะได้เจอผู้ชายที่เขารู้แล้วว่าเขาต้องการผู้หญิงแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าเราสอดคล้องเราก็จะได้เจอคนที่ใช่แต่ถ้าเราไม่มีความสอดคล้องภายในเราจะเจอคนที่ไม่ใช่แล้วสุดท้ายเราก็จะต้องเลิกลากันไปแล้วก็มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสำคัญคือต้องรู้สึกรู้ความต้องการตัวเองและแสดงออกมาให้ชัดเจนที่สุดนะครับข้อที่3อันนี้สำคัญมากครับคือเราไม่ได้ยึดมั่นกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้รอนะครับสิ่งที่เราต้องการจริงๆบางทีเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนกับป้ายรถเมล์นะครับนึกภาพว่าเราไปรอรถเมล์แล้วก็มันก็จะมีรถเมล์หลายสายนะครับบางสายคือเราจะไป รังสิตนะครับแต่รถเมล์คันอื่นที่มาเนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือในชีวิตของผู้หญิงหลายคนเนี่ยสมมติว่าเราต้องการผู้ชายที่มีความซื่อสัตย์มีความพยายามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ้ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาเราแล้วก็เฮ้ยคนนี้ก็ดีนะหน้าตาดีประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราลองเข้าไปก่อนแล้วก็คิดว่าจะไปเปลี่ยนเขาทีหลังสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของใครได้นะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะต้องรอนะครับผู้ชายที่ใช่นะครับอย่างเช่นผู้หญิงบางคนเนี่ยแบบอยากได้ผู้ชายที่แบบว่าอยู่กับเราไปตลอดมีความพยายามในการหามาหากินนะครับหรือเป็นคนที่ไม่มีพันธะหรือโสดหรืออะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราจะเจอผู้ชายเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลารอมากกว่าผู้ชายที่เป็นแบบปกติเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือพอเราไม่รอให้ดีไม่รอให้เป็นนะครับแล้วก็ระหว่างรอเราไม่ได้พัฒนาตัวเองนะครับเราใจร้อนที่จะไปเข้าในความสัมพันธ์โดยที่เราก็ไม่รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วข้างในของเขาเป็นยังไงเรารีบกระโดดเข้าไปคบเรารีบแต่งงานเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะมาผิดหวังว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เจอคนที่ใช่แล้วสุดท้ายเราก็จะเสียเวลาในการเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราอาจจะต้องรอให้เป็นเพราะฉะนั้นการรอมันก็อาจจะยาวนานนะครับสิ่งสำคัญคือถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วล่ะในเรื่องของคู่ชีวิตหรือความรักเนี่ยมันเป็นการดึงดูดกันครับมันไม่ได้เป็นการเข้าหาเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นคนที่ใช่เราจะดึงดูดคนที่ใช่ผู้หญิงหลายคนนะครับที่ไม่สามารถดึงดูดคนรักที่ใช่หรืออะไรก็ตามอาจจะมีปมในวัยเด็กนะครับโดยเฉพาะปมเกี่ยวกับพ่อนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นพ่อทำร้ายแม่อาจจะเคยเห็นพ่อกินเหล้าเมายาอาจจะเคยเห็นพ่อเจ้าชู้แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็สื่อสารเข้าไปว่าฉันไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้ฉันเกลียดสิ่งเหล่านี้ฉันไม่เอาสิ่งเหล่านี้เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็กลายเป็นว่าบางทีผู้ชายดีๆเข้ามาแล้วแต่บางทีเราเห็นภาพพ่อลอยมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ไม่ได้เข้าไปในความสัมพันธ์แล้วก็เราก็เหมือนกับว่าบางรถเมล์บางทีปีละครั้งหรือ3ปีครั้งอาจจะมาแล้วสุดท้ายเราก็พลาดเที่ยวที่จะขึ้นไปที่ถูกต้องครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะต้องเคลียร์ตัวเองนะครับให้เป็นคนที่ดีนะครับให้เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่มีปมในวัยเด็กหรืออะไรก็ตามเพราะโดยส่วนใหญ่นะครับผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับคู่ชีวิตเนี่ยมักจะมีปมเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับพ่อในวัยเด็กถ้าเราไม่เคลียร์ตรงนี้เวลาเราไปคบหรือเข้าไปในความสัมพันธ์ก็จะมีปัญหานะครับเพราะนั้นใครที่สนใจอยากจะเตรียมตัวเองให้กับพบความรักที่ดีที่ถูกต้องนะครับก็เข้ามาสอบถามนะครับการเคลียร์ปมในจิตใต้สำนึกระหว่างเรากับพ่อหรือเรากับคนรักเก่านะครับเมื่อเราข้างในของเรานะครับไร้ซึ่งความกลัวนะครับข้างในของเรามีแต่ความรักหรือความภูมิใจที่เรามีต่อพ่อหรือความคนรักในอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะเจอคนรักที่ดีนะครับแล้วก็หลายๆคนเข้ามาโคชชิ่งนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีก็คือว่าบางคนเนี่ยมีความกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่พ่อเขาทำร้ายแล้วก็สุดท้ายพอเขาได้เคลียร์ตรงนี้เขากลับมารู้สึกรักพ่อเขาก็จะดึงดูดคนรักที่ดีแล้วก็เขาก็ไม่รีบเข้าไปหาในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แล้วก็เขาสามารถรอได้และในวันที่เขารอได้เขาก็จะเจอคนรักที่ดีๆนะครับเพราะว่าคนรักที่ใช่ที่ดีจะมาในวันที่เราเป็นคนที่ใช่นะครับขอให้ผู้หญิงทุกคนนะครับเจอคนรักดีๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับรักและห่วงใย Coach Adinan